สวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน เมนูโปรดมาแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้ นี่ขัวมันลมแห้งมะหลี่เฮ็ดอยู่แจพี่พี่มื้อนี้ แกงหน่อไม้สู้พี่สู้น้องกินคือเก่า น่ะน่ะน่ะจอปวนสวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน ค่ะ น้องเจ้าหอมคนเก่ง จอมปวนเนี่ยนี่เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดน่ะ น่ะน่ะน่ะ เฮ็ดหยังบัดหาแนวปรุงมาปรุง หาแนวปรุงมาปรุงบ่ลูก
ทางพี้เฮ็ดแนวกินทางพู้นเฮ็ดงาน ส่งสายตาซะน้อ
น่ะ ว้าย อื้อหือหน่อยๆนี่ ลมแห้งหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาหลีเฮ็ดอยู่แจพี่ ลมบ่แม่นอันหลังคาสิเพิ่งออก
อืม ยิ้มสวย หันมายิ้มสวย หอม
จ้าตำอยู่
ยิ้มสวย อืม น้ำปลา
บ่ทันได้ปรุงอยู่ลูกอย่าเพิ่งเอาออกมา แม่ตำข้าวเบื่ออยู่ แน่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 โอ้ยพี่น้องเลย จะเป็นปวนเด้
ใส่หมดถั่วเลย
แม่ก็ยังว่าบ่ทันปรุง สิใส่เบิดขวดคุณบอกเอาตำที่อยากตำแท้ ปวนเป็นขวด <laughs> ตื่นหัวเจะของนั่นเขาหัวยอกยอกว่ะ เขายอกยอกบ่
หน่อไม้ ต้มไว้ หน่อไม้ถุง แกงใส่เห็ด หน่อไม้ถุงเอามาเคี่ยนแล้วก็ต้ม นั่นนั่นนั่นมาแล้ว
ตำ หมูสับซะก่อน ใส่น้ำยะนางไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องตำแล้วล่ะ ใส่น้ำยะนาง ปรุงก่อนจังเอาไป ข้างเตาเนาะเฮา ปรุงใส่ปลาแดกก่อนเฮาจังเอาไปข้างเตา ปลาแดกเฮาก็ปรุงใหญ่เลย โอ้ยคือสิตักได้ปะ เฮ็ดผู้เดียวนี่มันตักได้บ่พี่น้อง ตักปลาแดกใส่ ตั้งเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตักปลาแดกว่าหันบ่มีคนจับกล่องให้เนาะพี่น้อง ใส่ไปแล้วสองทัพพี เกลือเฮาก็ใส่แต่ตำบักพริกไป ไฟเฮากำลังแดง แต่ว่าหันง่ายขนาดได้พี่น้องเอ้ยมันลง ง่ายขี้เถ้าลงใส่หม้อ ปิดไว้ซะก่อนเนาะ สิแงะ ให้มันเดือดจังมาเบิ่งกัน โอ้ยลมเด้อพี่น้องเอ้ยพวก นี่ผักกะแยงเฮาสิใส่ นี่ผักคะ ผู้หนึ่งมักผักคะผู้หนึ่งมักผักกะแยงพี่น้อง ก็เลยสิใส่ทั้งสองอย่าง เสียงลมก็ดังแน่เด้อพี่น้องเอ้ยวุ่นอยู่ โอ้ แห้งคักลมโอ้ย ไงใส่หม้อเบิดพี่น้องเอ้ย ครัวเปิดประทุนมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง ยากแน่ของก็ปลิวลงสนั่น แกงหน่อไม้มื้อนี้แกงหน่อไม้ถุง แกงหน่อไม้ถุงใส่เห็ดขอนขาวเนาะ แกงหน่อไม้ซื่อๆก็ แกงแต่หน่อไม้ซื่อๆก็แซ่บคือกันพี่น้อง แต่ว่าทางนี้หั้น ต้องแกงใส่เห็ด กินแกงซื่อๆมันก็ โหลนโพดเนาะใส่เห็ด ความมันแซ่บใส่เห็ดแหน่ใส่บัก บวบแหน่ ใส่บักอื้อพู้นเด้พี่น้องเครื่องมันคันผู้มักใส่หลายหลาย จั่งซั้นแซ่บ ใส่น้ำข้าวเบือตั่วตั่ว เนี่ยพี่น้อง พามาเบิ่งข้าวตากไว้ข้าวจ้าวไร่หนึ่งนี่ ตัวเกี่ยวมื้อวานยังบ่ทันได้กู้ขึ้นมา ตัวนี้มันเป็นข้าวจ้าว เตะแหน่ลูก เตะแหน่ เตะข้าวออกไว้ ปีน ซุมนั้นมันหญ้าหลาย รถเกี่ยวมันบ่อันนั้นเข้าให้ เอาเกี่ยวออกมานำ คนน้อยสิเตะเขาเว้ย น่ะ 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 เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำคือหยังนี่ตั่ว มันคันคายเด้ลูก หมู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  มันสิคันคาย
อาบน้ำแล้วแล้ว
ปัดปัดอุ้มเอาอุ้มเอา
บ่เงยลากเอิ้นหยังพุ่น
เตะออกปีนออก ข้าวหอมสวัสดีค่ะเนี่ยลูก สวัสดีค่ะเนี่ย เทใส่แดดพี่น้องตากละสองแดดสิได้กู้แล้วล่ะ เฮ็ดนาก็จะแม่นลำบากเฮ็ดหยังก็ลำบาก ตากสองเทื่อสามเทื่อ อายกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยมันลมพัดหลายก็บ่ฮ้อนง่ายจักเทื่อดอกแกงหน่อไม้ผู้ขานี่ อายกำลังออก ลมมันพัดหลาย มันนานฮ้อนเนาะพี่น้อง อายกำลังออก ทวนทวนละอาย แต่ลมมันก็พัดหลายโอ้ ปิดไปอีกก่อนพี่น้อง เบิ่งกันอีกเนาะ สิแม่นลม เบิ่งแหน่พู้น มุมเก่ามุมเดิม ต้นแคจนว่าเนิ่งลงไปพู้นวังฝนตก ฮอดยามลมลมพัดมันขึ้นมา พู้นมีฮอดใบพัด อันนั้นเด้ตาเฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ บ้านหลังนั้นเห็น ถ่ายลงหลายเทื่อแล้วพี่น้องสิสงสัยอยู่บ่จักเนาะ เป็นบ้านอ้ายเด้อจ้ะเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ มาปีละเทื่อ มันก็เลยเป็นบ้านร้างบ่มีคนอยู่ หลังบ้านก็จะรกรก พี่น้อง บ่แล้วแก๊ส ให้มาเฮ็ดแก๊สคือเก่า ลมมันพัดหลาย บ่ร้อนบ่ฟด นี่ฟดแล้วบัดนี้หม้อข้อย ลมมันพัดคักหลาย ฟดแล้วก็ท่าใส่ผักเท่านั้นตั่วเนาะพี่น้อง พู้นหัวตั่วอยู่พี่น้องเอ้ย กินมาแซ่บนำกันเด้อแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เมนูนี่กินได้อยู่ตลอด หน้าแล้งก็กินได้หน้าฝนก็กินได้ แต่ว่าหน้าฝนเราสิได้กินหน่อไม้สดเนาะพี่น้อง แต่ถ้าหน้าแล้งแล้วไปแล้วเราก็กินหน่อไม้ถุง หน่อไม้เลี้ยงน้องหน่อไม้อันนั้นก็เขาก็มีอยู่ดอกสดสดก็ได้ แต่ว่าอยากกินแบบจั่งซี้เบิ่งก่อน เด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อหม้อกำลังฟด ฟดอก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 แล้ว ตั้งไว้เตาตั้งโดนตั้งนานพี่น้องเอ้ยบ่ฮ้อนให้ เปลืองถ่านซื่อๆลมมันพัดหนีเบิด ครัวเปิดประทุนข้อย ยามลมนี่ใช้บ่ได้การเด้อพี่น้องครัวเปิดประทุนแนว แนวลมมันก็แรงคักแน่เนาะ ต้มจนสังกะสีบ้านสิเปิดพู้นล่ะ โพดหลาย แซ่บๆนำกันเด้อ ใส่ผักเด้อบาดนี้พี่น้อง กะแยง โอ้ย พู้นฟังเสียงเด้อพี่น้องเอ้ย ลมคักบ่คักก็ได้ แซ่บ ใส่ผักกะแยงแล้วก็สิตักไว้เด้พี่น้อง ตักไว้แล้วก็สิใส่ผักขาบัด เพราะว่าผู้เพิ่นมัก ผู้เพิ่นบ่กินผักขา นี่ ผู้บ่มักผักขากับผู้มักผักขา แต่ว่าโดยส่วนตัวผู้ข้านี่มักเด้อผักขาแกงใส่หน่อไม้นี่ แซ่บ ผักกะแยงก็แซ่บแต่ยามแล้งจั่งซี้มันต้องใส่ผักขาเนาะจ้ะ ตักใส่ถ้วยไว้ เอามาค้างเตาต่ออีก จักสูตรใดเนาะพี่น้อง นี่ผักขาสิใส่ ใส่ลงไปทั้งยอดเลย ไม่ต้องเด็ด โอ้ อุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายเองเฮ็ดเอง บ่ถนัดปานใด สาเบิ่งให้แหน่เด้อ ลายตาแหน่ บ่ถูกตาแหน่ก็ได้ ลายตาก็ขอโทษขออภัย ถ่ายเองเฮ็ดเองมันยาก มันบ่ถนัด แซ่บแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ มาแซ่บมากินนำกันเด้อพี่น้อง ทางไกลทางไกล เรียบร้อย นี่ ใส่ผักขาหอมๆ ใส่เห็ด สดร้อนๆเนาะพี่น้อง คนทางคนใส่ผักกะแยง ตักไว้แล้ว นี่ใส่ผักขา เอาละ ถึงเวลาอันควร คลิปนี้กะ พอก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ถ่ายเองเฮ็ดเองก็จะลายตาแหน่ ก็อุตส่าห์เบิ่งเด้อจ้ะ ก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันในเด้อกับสองอ้วนคนบ้านโสก ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ